สองนักข่าวกัมพูชาถูกสั่งจำคุกนะครับในข้อหากบฏต่อชาติ หลังไปถ่ายภาพบริเวณปราสาทตาควายนะครับและดันมีภาพหลุดครับไปถ่ายติดระเบิด PMN-2 มาด้วยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะฮะการที่ทางกัมพูชาเนี่ยได้ใช้ระเบิด PMN-2 วางรอบๆตัวปราสาทต่างๆนะครับรวมไปถึงใช้ฐานที่มั่นเป็นปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนอนุสัญญาระหว่างประเทศแล้วก็ฝ่าฝืนหลักสากลต่างๆ อย่างร้ายแรงนะครับ แต่ทีนี้ครับมี สอง นักข่าวออนไลน์ชาวกัมพูชา หลังจากเหตุการณ์หยุดยิงนะครับได้ขึ้นไปทำข่าวแล้วก็ถ่ายภาพกับพี่ๆทหาร บริเวณปราสาทตาควายแล้วก็มาโพสต์เย้ยประเทศไทยนะครับ บอกประมาณว่าเนี่ยทหารกัมพูชาสามารถยึดปราสาทตาควายได้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วในรูปนั้นเนี่ยดันเป็นภาพหลุดครับถ่ายติดระเบิด PMN-2 อยู่ในรูปด้วย นี่เป็นหลักฐานชั้นดีว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงต่างๆนะฮะใช้ระเบิด PMN-2 นะครับแน่นอนครับมีข่าวมีภาพแบบนี้ออกไปก็สร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้กัมพูชาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ล่าสุดครับทางกัมพูชาได้จับกุมนะฮะแล้วก็ตั้งข้อหา สอง นักข่าวนี้ก็คือเป็นกบฏต่อชาติครับมีโทษจำคุก เจ็ดถึงสิบห้า ปีเลยทีเดียวครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ